ขึ้นมาเอาหมด
วนเร็ว
โอ้ขอด น้ำมาเกาะมือขวดหนึ่งครับ ย่างอีกอยู่ครับ อย่างนี้มัน
นี่อยู่เด้
ทางเข้าไปก่อนเด้อ นี่ ข้างบักแง่นึงครับนี่
มันแหลกเหรอพี่
ลักยังไงล่ะ
สุดท้ายให้ซื้อเรื่องมันถึงจะตายเอาเด้
ไป ห้างใหญ่อยู่เด้อ
อืม
น้ำหวานหลายอ่ะเดี๋ยวรู้มันสิมีอยู่เป็นแต่แก่คืออย่างนี้ห้างนี่
ไปสู่ดิสิ
คือนี่
แป๊บเดียวมึง แป๊บเดียวจอด
เอาไปจ่ายเจ้าของ
อืมเจ้าของเราจอด
บ่เอานำไปตัดจริงมันบ่
หายฟานหมดเกินไปทางก่อนครับ
เออคืออยู่ว่ะ
ไม่ถุงไผ่
มึงล่างนะ
เอาของใหญ่ไปใส่เลยวะ
เล่านะสิตัดแต่บ่
เบิ่งสภาพเอาครับ ถ้ารุ่นทำไหนเจอน้ำ มันน้ำธรรมดาเลย
โอ้
มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผม
เราย่านร้านเรามามั่วสุมว่ะ มันเราย่านร้านเรามามั่วสุมบ่
ถ้ารุ่นไงเด่น
ญาติบักกันหน่อยมันลูกเลยลูก เขาจะบอกว่าเขาหลักใหม่ว่ะ
ทำไมอย่างนี้เอาเนียมเนาะ กินน้ำกินท่าแล้วก็เอายกที่ใดแล้วก็ยกที่สี่นะ สิว่าหายกบ่ ผมสิขึ้นเป็นยกสุดท้ายครับผม สิหายกผู้ดีครบยก <laughs> เพื่อนบาดมือของเด้อ
กูยังไม่ตายเว้ย
เอาขึ้น
ตกเสียบหัวเนาะ คืออยู่นี่แห้งเนาะ น้ำผึ้งแล้วนะ
ถือกินไล่นบ่ โอ้ไปไกลปานนั้นเนาะ โอ้ยกสี่จบลงแล้วบัดนี้ยกห้าข่อยขึ้นได้บัด
อืม
ผ่านหมาก สายลาย
หมดเรียบร้อยน้ำบานเต็มดีขนาด
เหลืองอุ้ยห้วยไว้วะดิ
ตัดยางเลยเด้อ ลอยโอ้
หวงมั่ววันนั้น
โอ้ฮะ
ฮะหวงเรื่องร้านบ่
โอ้
ขึ้นมาเอาหมด
วนเร็ว
โอ้โห น้ำมาเกาะมือ เอา โอ้โหคอจับดีๆแล้วหนักดิ
สัน
ปลาข้างนี่
หนักตึบเลยวะ
แปะขวดพูดแล้วนี่ บ้านสีบหอดเบิ้งข้างใต้
สันด้วยสัน สันสัน
สุดยอดเลยพูดละวานนะเดี๋ยวเขี่ยวกูกัน
ขวดครบไหมโอ้สันบอกโค เยี่ย
ครับ
ตึบเลยวะ
อืม
น้ำหวานเต็มเลยพูดอะ
เหมือนบ่
นางพญามันขาด
เหมือนบ่เคยเห็นน่ะ
เอาย่านเอาปล่อยไว้หั่นละ
บ่เคยหาเนาะ
อ้าหนักตึงเลย
บอกไม่ยำบ่ หลายบ่
แผลสะเลย
แม่
เครื่องเกงขาสั่นครับ
มันจับจั่งใดมันสิจับจั่งใด อ้าวนี่น่ะพอแล้วพอเด้อ
ไงข้างนี่สมกับเอาโดนอยู่
ป๊าด
ตึบบ้างว่า
แปะซุ้มมองหมดแล้วไปเนาะหอดบ่วะบ่หอดดอกมั้งเดือนหน่อย
หนึ่ง สอง สาม อ๊ะ นี่มันเด้งออกจริงแบบ
เอาถือโซ่ด้วยห้างเนี่ย
เอ๊ะเฟซมา
มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผม
สตอรี่เหรอ อันนี้คืออะไร
เป็นกำลังใจผ่านหมดนะเอากินสมกัน
ท่านพาเลยก่อน
ไปครับเป็นรุ่นห้างต่อไปนะครับ มีจากห้างสองห้างบ่
บ่อยากบ่
ไปแล้วเลาะซาเพิ่นนั่น จึกป่าพุ่นนะครับเพิ่นลงป่านะ ไป เข้าไปเลย ยังมาพ่ออีกครับมาเบิ่งก่อเก่าที่เคยเอาเนาะกลางถนนใหญ่ มีอีกครับนี่ หม่องใดเคยมีก็สิมีคือเก่านะครับใกล้ๆกันนี่แหละ คันบ่มีหม่องเก่าก็ได้ ครับห้างก็ได้ บ่ใหญ่ปานใดครับผม ขอเคลียร์ทางกันครับผม
ติดยังวะ มันออกได้อยู่บ่เนี่ย
เอ้ยเอางาไม้นี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ออกได้อยู่เดี๋ยวสตาร์ทออกกัน
บีห้างมันออกมาหลดหมด
เดียวห้างวะ นี่อีกงานหนึ่งก็แม่นเหรอ
อืม ลายบ่
ได้เนี่ย นี่ป่ะ
เอาเคลียร์ลงมาหลด
นี่ป่ะ
เอาเคลียร์ลงมาเดี๋ยวลงมาแล้ว ก่อนนึง ครับผม ห้างสองมุนแล้วหาเบิ้งห้างที่สามครับผม โอ้
เขาเอาถุงไปแล้ว
เอาออกยาก มือถุงใส่
เอาไปไว้
บอกพานมาลงมาหน่อยครับเขียนอีหลีครับบอกเรามาซองเบิ้ง อยู่ข้างในบ่ โอ้ห้างไหม
ยังว่ามันยังบ่นั่นเนาะ
มันถือมันถือพายุมือนั่นดิ ถือลมมือมันเฮียลงใส่งาใหม่
เอาไม่มากเอาไหม
เอาเลยเอาเลยมันเมาแล้วมันเมาควันแล้ว
เอาเด้อเอาเด้อ
เสือหลดนะ
โอ้ยวางใจได้
กูก็เมามันคือกันมาสิ
เสื้ออาจารย์รถเป็นยัง
โอ้ยวางใจได้
อาจารย์ผ้าถือตอด ถูกต้องแล้วมันเศร้าแล้วเออมันเมาแล้ว โอ้มันอยู่ค้อนไงมันติดหลายค้อนหมดเลย
ก็ยังวะ
นี่บอกเลยง่ายๆนึง
ทางอัปลักษณ์ว่าสั่นเพิ่นว่า
ต้องให้หายไปห้างนี่
ว่ามันเงาอยู่น่ะ
ใบถือได้ไหมส่งให้หายครับห้างนี่ถือกินไล่มันแล้วยานี่
หมดอธิบายด้วย
หอมหอมมันเนี่ย
ไล่มา
อืมหอมกว่าน้ำผึ้งอีก อืม หอมห่วยๆเหรอ
ต้องหายอีก
น่ากลัวแท้
มินเข้าไปเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเฮียบอก
จับไปจับไป
วันไล่เลย เอาเอาเอา
โอ้ขาดครับตรงยานี่
เบิดเลย
เอา
บุรุษน้ำน้ำหวานนี่เป็นยังไงบุญครับ
ป๊าดโยดเลยวะ
คอนมันไหลงาผด เอา
ขากล่อง
ไกลกันไปน้ำ
ไม่กินแบบเต็มเลย
โอ้โยดเบอร์ซนอบันนี้ ไปยังคือละ โอ้ยาเบิดอีเลีย ตาย ตายแล้ว
ดูไปน้ำทางก่อน
มินเอาถุงในมินในถุงเนี่ยนะโอ้ลืมใช่ปะ
บอกเด้
น้ำหวานบ่บ่ย่างเลยใส่น้ำหวานสิบ่มีมั้ง
บ่มีถุงแล้ว
มีหน่อยเดียวครับน้ำหวาน
ให้ถุงมันสั่น
ถุงอยู่เทิง
ไป ไปเบิ่งห้างต่อไปกันครับห้างที่สามแล้วโอ้
เละแล้วลัง
สองห้างแล้วเด้ ห้างนี้คอนมันหลายโพดครับ เอาตัวลูกมันนี่แหละเอาไป ห้างต่อไปกัน ยาวห้างหน่อยๆเสร็จเนาะบ่ได้ทายเลยห้างหน่อยโพด ห้างใหญ่มาจากหน่อย
กี่ประทายตอน
ไปเดี๋ยว
เสียบุเสีย
ฝ่ามือนะห้างนี้ ต่อจะเห็นมันแตกได้ห้างงาม
มาเอาน้ำมาเผาเด้อ
เก้าผมเป็นตัวมีปะ
ไปกราบข้าวกัน
ยังบ่
จักเบิ่งเอาติดบ่
ติดติดติด
เรียบร้อยกำลังเอาออกมา
โอ้แตกแล้วแม่งเอ้ย
มันติดง่ายหน่อยแต่คือบ่ตัดออก กลับมาแล้ว เออจากมาเลย
สายฝาก
เจ๊แตกด้วยแนท เออ โซ่ดิ
เลิศ
ไปขึ้นไปข้างเทิงพุ่นละ
คืออหย่างของมันอ่ะ
นี่ห้างหนึ่งห้างแรกที่เราออกงานน้อยๆบ่ได้ถ่ายไว้
อันนี้มันคืออหย่างเนี่ย
โอนไข่ผึ้ง
มันคือเหม็นแท้
มันเป็นขี้ผึ้ง แซ่บเลยมันเป็นมันๆไหม อืมมันจะแซ่บแต่ว่า
แต่บ่เม่น
ห้างหนึ่ง
ประกาศกันนะมึงเด้อ
จากห้างแล้ววะหาบ่วะ
แม่น
ครับผมเราก็มาสรุปผลงานกันอยู่บ้านเนาะ นี่แหละโอ้ย หาห้าง อันนี้ห้างแรกครับนี่โอ้บักใหญ่เลยครับ อู้หนักเลย <coughs> ล่ะ ห้างยางใหญ่เลย สิ เอามาเบียดน้ำหวานไหมครับผม แยกห้างแยกหยังออกเนาะ นึ่งครับ ย่างอีกอยู่ครับพี่ ป้าโจกสำหรับที่นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับหาห้าง นี่ก็ให้ ท่านหมดเพิ่นไป
มันถึกน้ำมันสิบูดบ่วะ
บูนแล้วถึกน้ำ
ฮะ
อย่าให้ถึกน้ำเลย ไปครับผมคลิปนี้